ฮัลโหล โอ้ my god สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีของเล่นใหม่ๆ ราคาถูกๆมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ โอ้โห ไหนดูซิทุกคนนี่ห้าสิบบาทเองนะครับ วันนี้เราได้มาแบบ ถูกๆเลย อันนี้เป็นมีเพลงด้วยนะครับ ใส่ถ่าน เอ เอ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างหลัง โอ้ นี่เราใส่เขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราซื้อมาก็ใส่ถ่านมาแล้วเรียบร้อย สองก้อน เอ้ยสามก้อนนะครับ ไหนสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้นี่เอง อ้าว เดี๋ยวลองดูซิ นี่ my god โยฮูนี่โชว์สองนิ้วเลยนะครับ นี่ Show me a hand อ่า นี่สองตัวสีเขียว เดี๋ยวลองเต้นคู่กันเลย โอ้สุดยอด อ่า เรามีพี่เป็ดมาด้วย อ้าว พี่เป็ด โชว์สเต็ปด้วยกันเลย โอ้โห อย่าไปเบียดเขา พี่เป็ดนี่ไม่ธรรมดา แล้วก็มีเจ้าสุนัขพี่หมา เอามาเลย มาเป็นแก๊ง เย้พี่เป็ดมานี่ เอามานี่ อยู่นี่ โอเค นี่สามตัวสี่ตัว แล้วก็เจ้าหนูแฮมสเตอร์ก็มา หนูแฮมสเตอร์ โอ้ เย้ โอ้ ล้มไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้แพ้ไปแล้ว ใครก็เต้นได้นานกว่ากัน โอ้ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะหาของเล่นใหม่ๆมารีวิวให้ทุกคนดูอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย